สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่นะคะพระนารายณ์ราชนิเวศอำเภอเมืองลพบุรีจังหวัดลพบุรีค่ะ ซึ่งทางจังหวัดลพบุรีนะคะได้มอบหมายให้สำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดลพบุรีค่ะจัดกิจกรรมรวมพลคนนุ่งโจงแต่งไทยสายย่อ ชาวลพบุรีพร้อมใจแต่งไทยทั้งเมืองค่ะ เพื่อประชาสัมพันธ์งานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชครั้งที่ สามสิบหก ค่ะทั้งนี้นะคะเพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดลพบุรีค่ะ กระตุ้นเศรษฐกิจและรายได้ภายในจังหวัดนะคะ รวมไปถึงเป็นการอนุรักษ์และฟื้นฟูศิลปวัฒนธรรมอันดีงามให้คงอยู่สืบไปค่ะ
วันพุธที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เทศบาลตำบลกกโกได้เข้าร่วมกิจกรรม รวมพลคนนุ่งโจง แต่งไทยสายย่อ ชาวลพบุรีพร้อมใจแต่งไทยทั้งเมือง ซึ่งเป็นงานที่เปิดตัวเชิญนักท่องเที่ยวทั้งไทยและต่างชาติค่ะ มาร่วมกันแต่งชุดไทย เที่ยวงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ซึ่งในกิจกรรมก็มีการรำ การเต้น ออกสเต็ปกันอย่างเมามันกันเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งนำโดยนายปรัชญาเปปะตัง รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี ซึ่งเป็นประธานในการเปิดกิจกรรมในครั้งนี้ รวมไปถึงนำเต้น นำรำ อย่างสนุกสนานและเป็นกันเองมากๆค่ะ
ในนามของเทศบาลตำบลกกโกครับ ขอเรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องชาวไทยและชาวต่างประเทศ มาร่วมเที่ยวงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราช วันที่ เก้า ถึงวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ โจงห่มสบายแต่งไทยมาเที่ยวงานวังแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์กันเยอะๆนะครับ
I love K K I love kokko.